พี่มีลูกค้าทักมาในเพจ มีพระทองคำหลักหมื่นแบ่งบ้างป่ะครับ
ทางคำหลักหมื่นนะ
ใช่ครับ
มีพอดีเลยมา เดี๋ยวมาดูกันวันนี้นะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างเนาะก็สำหรับใครที่กำลังอยากเริ่มเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะแต่อยากได้เป็นเนื้อหลักๆเป็นเนื้อทองคำวันนี้เรามีมาแบ่งปันให้ เริ่มตั้งแต่ 20,000 นะครับถึงแพงสุดเนี่ยก็อยู่ในเรทประมาณ 80,000 ไม่เกินแสนนี่คือหลักหมื่นปะได้อยู่เนาะโอเค มาดูหน่อยมา นี่ก็เป็น รายการอัปเดตเนาะหลักหมื่น นะครับถ้าเป็นราคาเริ่มต้นก็จะเป็นพระนาคปก อันนี้ดีนะครับสำหรับผู้หญิงก็ ขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับเป็นนาคปกมหาเศรษฐีนะครับปี 2556นะครับอันนี้ก็ชื่อดีด้วยนะครับแล้วก็กำลังขนาดน่ารักนะครับ ถัดมาก็ราคาจะอัพขึ้นมานิดนึงนะครับ 30,000 กว่าบาทก็จะเป็น เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญส่งน้ำนะครับ ด้านหลังก็จะได้เป็นตรงปีเกิดหลวงพ่อเลยคือปีขานเป็นหลังเสือด้วยนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเหรียญเจริญยศนะครับเป็นเหรียญเจริญยศก็ เหรียญรุ่นนี้ก็ได้น้ำหนักทองที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะเกือบ20 กรัมนะครับ19 กรัมกว่าๆเลยนะครับใครที่ต้องการเกี่ยวกับเรื่องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะเนี่ยเหมาะเลยนะครับเหรียญเจริญยศนะครับได้หลังเป็นหลังหนุมาน นะครับแล้วก็มีทรัพย์ทวีคูณ อันนี้รุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อปลุกเสกเลยนะครับองค์นี้ได้ความคุ้มอีกแล้วนะครับน้ำหนักพระรวมกรอบทองเนี่ย2 บาทกว่าๆเลยนะครับเนาะก็ มีแบ่งปัน1องค์นะครับนี้เหรียญปัดตาล นะครับเป็นทองคำเหมือนกันปี 2557นะครับอันนี้ได้เป็นหลังหนุมาน8ก่อน นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญพรมใครที่ต้องการเรื่อง กิจการค้าขายเขาเรียกว่าความสำเร็จเนี่ยต้องบูชาพระพรหมนะครับอันนี้เป็นพรหมสี่หน้าด้วยชื่อรุ่นว่าพรหมบันดาลโชคนะครับองค์นี้ได้พระสวยเลขเบิ้ล นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับพระทองคำหลักหมื่นก็มีมาแบ่งปันก็ประมาณ 5-6 องค์ใครชอบรายการไหนก็ทักมาสอบถามกันได้เนาะนะครับที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมีพระอะไรมาแบ่งปันกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.